เราต้องถ่ายรูปไว้แล้วนะ ถ้ามันจะน่ากินขนาดนี้
ครับ โอเค ตามมาส่งที่สุพรรณหน่อยได้ไหมครับ อันแน่ ขอบคุณมากเลยครับลูกค้า ลูกค้าครับที่สุพรรณมีมีสาขาแรดแซบนัวอยู่นะครับ ลูกค้าลอง search ใน Google เนาะ มันจะเขียนว่าแรดแซบนัวสุพรรณนะครับ
กุ้งเนาะ
ร้านใหญ่มากเลยครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ย
กุ้งสดยอ
มากุ้งสดยอ เมนูยอดฮิตของทุกๆบ้าน ช่ำๆครับช่ำๆอ่า สวัสดีคุณโอชินะครับ เจ๊ต๊อกแต๊กลาพักผ่อนครับ ลาพักผ่อนยาวเลย โอเคครับ
สุพรรณมีกี่สาขา
ไม่ได้กุ้งยอบอก
มีกี่สาขาพี่เจนสุพรรณมีที่เดียวเนาะ
มีที่เดียวครับ
เหมือนจะอยู่ในเมืองใช่ไหม
ในเมืองเลยครับ ใช่ครับ
อืม ต่างจังหวัดมีส่งไหมคะเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดส่งแต่น้ำปลาร้าครับลูกค้าลูกค้าซื้อ ซื้อน้ำปลาร้าไปได้ครับ
ใส่ใส่ ใส่ซี่โครงเนาะ
สวัสดีคนดูร้อยยี่สิบสองคนนะครับ
ว้าว แรดแรดแม่นั่นแรดแรดเลย
<laughs>
โอ้ย
แซ่บมาก
ขอบคุณครับผมคุณนารีรัตน์บอกว่าครอบครัวตำเก่งมากเลย
ตัดอะไร
นี่แซลมอนช่ำ
เราไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่แค่ตำส้มตำนะ
ๆเออ <laughs> นี่คือยำแซลมอนหมูยอนะครับช่ำๆเลยครับทุกคน
หมูยอยังเด้งเลย
หมูยอยังเด้งๆเลย
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะพ่อค้าไม่ได้กินข้าว <laughs> ออกกินแล้ว สวัสดีคุณศิลาพรนะครับ เจ๊ต๊อตอบลาพักครับ ปกติจะไม่ค่อยได้ไลฟ์ให้ดูแบบนี้เนาะ วันนี้เป็นกรณีพิเศษมา โอเค
อย่างว่ายอดเด็ดเลยเนาะ
ตำไทย
เออนี่จะเสีย
เออ
สวัสดีคุณสายพินนะครับ น่ากินมาก สวัสดีครับตำแรดแซ่บนัวสาขาบางนา ส่งมือตำมาสาขาบางนาหน่อย อ้าว <laughs> ไปพี่นัท
พี่สาวพี่สาว
อ่า ไปเดี๋ยวผมเรียกแก๊ปให้ไปบางนากัน
ไอ้ยะ ลงมานานแล้วใช่ไหม
มีโอกาสจะไปกินอีกค่ะ กินหลายรอบแล้วอร่อยขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ เอารูปเจ๊ตอตอมาแขวนข้างโคกด้วยคิดถึงเจ๊ <laughs> โอ้โห เอางั้นเลยนะ ได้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  สวัสดีคุณพันรวีด้วยนะครับ
ลดสามร้อยลูกค้าจงโชคดี
นี่ มันหอมมากเลยเนาะ อยากให้ทุกคนได้แบบ อยากให้มันมีกลิ่นทะลุจอจังเลยอะแบบหอมมาก
ออกหัวมือป่ะ
โอเคครับ ใช่ ฉ่ำๆเลยครับ ยำแซลมอนหมูยอครับ โอเค
ตำป่าแต่ไม่เป็นตำป่า
<laughs> มันก็จะเป็นตำซั่วกุ้งสด ตำซั่วกุ้งสดหมูยอ
ไหนนะ
แซ่บๆครับพริกสามเม็ดเบาๆ
ถ้ารวมเลย จะตำกระดาษ
โอเคครับ